เรื่องดีๆมีมาเล่าคลิปนี้ขอนำเสนอ นิทานทศชาติชาดก ชาติที่สิบ ซึ่งเป็นชาติที่เมื่อครั้งพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร ตอนที่สอง ยังมีพราหมณ์เฒ่าชื่อว่าชูชก หาเลี้ยงชีพด้วยการขอทาน ชูชกขอทานจนได้เงินมามากจะเก็บไว้เองก็กลัวสูญหาย จึงเอาไปฝากเพื่อนพราหมณ์ไว้ อยู่มาวันหนึ่งชูชกไปหาพราหมณ์ที่ตนฝากเงินไว้จะขอเงินกลับคืนปรากฏว่า พราหมณ์นั้นนำเงินไปใช้หมดแล้วจะหามาใช้ให้ชูชกก็หาไม่ทันจึงจูงเอาลูกสาวที่ชื่ออมิตดามายกให้แก่ชูชกและกล่าวแก่ชูชกว่า ท่านจงรับเอาอมิตดาลูกสาวเราไปเถิดจะเอาไปเลี้ยงเป็นลูกหรือภรรยาหรือจะเอาไปเป็นทาสรับใช้ปรนนิบัติก็สุดแล้วแต่ท่านจะเมตตา ชูชกเห็นนางอมิตดาหน้าตาสะสวยงดงามก็หลงรักจึงพานางไปบ้านเลี้ยงดูนางในฐานะภรรยา นางอมิตดาอายุยังน้อยหน้าตางดงามและมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ นางจึงยอมเป็นภรรยาชูชกผู้แก่เฒ่ารูปร่างหน้าตาน่ารังเกียจ อมิตดาปรนนิบัติชูชกอย่างภรรยาที่ดีจะพึงกระทำทุกประการ นางตักน้ำตำข้าวหุงหาอาหารดูแลบ้านเรือนไม่มีขาดตกบกพร่องชูชกไม่เคยต้องบ่นว่าหรือตักเตือนหรือสั่งสอนแต่อย่างใดทั้งสิ้น ความประพฤติที่ดีเพียบพร้อมของนางอมิตดาทำให้เป็นที่สรรเสริญของบรรดาพราหมณ์ทั้งหลายในหมู่บ้านนั้น ในไม่ช้าบรรดาพราหมณ์เหล่านั้นก็พากันตำหนิติเตียนภรรยาของตนที่ไม่ได้ประพฤติตนเป็นแม่บ้านแม่เรือนอย่างอมิตดา บางบ้านก็ถึงกับทุบตีภรรยาเพื่อให้รู้จักเอาอย่างนาง เหล่านางพราหมณีทั้งหลายได้รับความเดือดร้อนก็พากันโกรธแค้นนางอมิตดาว่าเป็นต้นเหตุ วันหนึ่งขณะที่นางไปตักน้ำในหมู่บ้าน บรรดานางพราหมณีก็รุมกันเย้ยหยันที่นางมีสามีแก่หน้าตาน่าเกลียดอย่างชูชก นางพราหมณีพากันกล่าวว่า นางก็อายุน้อยหน้าตางดงามทำไมมายอมอยู่กับเฒ่าชราน่ารังเกียจอย่างชูชก หรือว่ากำลังจะหาสามีไม่ได้มีหนำซ้ำยังทำตนเป็นกาลกินี พอเข้ามาในหมู่บ้านก็ทำให้ชาวบ้านสิ้นความสงบสุข เขาเคยอยู่กันมาดีๆพอนางเข้ามาก็เดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้าหาความสงบไม่ได้ นางอย่าอยู่ในหมู่บ้านนี้เลยจะไปไหนก็ไปเสียเถิด ไม่เพียงกล่าววาจาด่าทอ ยังพากันหยิกทึ้งทำร้ายนางอมิตดาจนนางทนไม่ได้ต้องหนีกลับบ้านร้องไห้มาเล่าให้ชูชกฟัง ชูชกจึงบอกว่าต่อไปนี้นางไม่ต้องทำการงานสิ่งใดชูชกจะเป็นฝ่ายทำให้ทุกอย่าง นางอมิตดาจึงกล่าวว่า ภรรยาที่ดีจะทำเช่นนั้นได้อย่างไร จะปล่อยให้สามีมาปรนนิบัติรับใช้เราทำไม่ได้หรอก ลูกหญิงที่พ่อแม่อบรมสั่งสอนมาดีย่อมจะไม่นั่งนอนอยู่เฉยๆดีแต่ชี้นิ้วให้ผู้อื่นมาปรนนิบัติตน นี่แน่ชูชกถ้าท่านรักเราจริงท่านจงไปหาบริวารมาปรนนิบัติรับใช้เราดีกว่า ชูชกได้ฟังดังนั้นก็อัดอั้นตันใจไม่รู้จะไปหาข้าทาสหญิงชายมาจากที่ไหน นางอมิตดาจึงแนะว่า ขณะนี้พระเวสสันดรเสด็จออกมาจากเมืองสีพีมาทรงบำเพ็ญพรตอยู่ในป่าเขาวงกต พระองค์เป็นผู้ใฝ่ในการบริจาคทานท่านจงเดินทางไปขอบริจาคพระชาลีกันหาโอรสธิดาของพระเวสสันดรมาเป็นข้าทาสของเราเถิด ชูชกไม่อยากเดินทางไปเลยเพราะกลัวอันตรายในป่าแต่ครั้นจะไม่ไปก็กลัวนางอมิตดาจะทอดทิ้งไม่ยอมอยู่กับตน ในที่สุดชูชกจึงตัดสินใจเดินทางไปเขาวงกตเพื่อทูลขอพระชาลีกันหา เมื่อไปถึงบริเวณปากทางเข้าสู่เขาวงกต ชูชกก็ได้พบพรานเจตบุตรผู้รักษาปากทาง หมาไล่เนื้อที่พรานเลี้ยงไว้พากันรุมไล่ต้อนชูชกขึ้นไปจมมุมอยู่บนต้นไม้เจตบุตรก็เข้าไปตะคอกขู่ ชูชกนั้นเป็นคนมีไหวพริบสังเกตดูเจตบุตรก็รู้ว่าเป็นคนซื่อสัตย์มีฝีมือเข้มแข็งแต่ขาดไหวพริบจึงคิดจะใช้วาจาลวงเจตบุตรให้หลงเชื่อพาตนเข้าไปพบพระเวสสันดรให้ได้ ชูชกจึงกล่าวแก่เจตบุตรว่า นี่แน่เจ้าพรานป่าหน้าโง่เจ้าหารู้ไหมว่าเราเป็นใคร ผู้อื่นเขาจะเดินทางมายากลำบากทำไมจนถึงนี่ เรามาในฐานะทูตของพระเจ้าสัญชัยเจ้าเมืองสีพี จะมาทูลพระเวสสันดรว่าบัดนี้ชาวเมืองสีพีได้คิดแล้วจะมาทูลเชิญเสด็จกลับพระนคร เราเป็นผู้มาทูลพระองค์ไว้ก่อนเจ้ามัวมาขัดขวางเราอยู่อย่างนี้เมื่อไหร่พระเวสสันดรจะได้เสด็จคืนเมือง เจตบุตรได้ยินก็หลงเชื่อเพราะมีความจงรักภักดี อยากให้พระเวสสันดรเสด็จกลับเมืองอยู่แล้วจึงขอโทษชูชกจัดการหาอาหารมาเลี้ยงดูแล้วชี้ทางให้เข้าไปสู่อาสมที่พระเวสสันดรบำเพ็ญพรตภาวนาอยู่ เมื่อชูชกมาถึงอาสมก็คิดได้ว่าหากเข้าไปทูลขอพระโอรสธิดาในขณะพระนางมัทรีอยู่ด้วย พระนางคงจะไม่ยินยอมยกให้เพราะความรักอาลัยในพระโอรสธิดาจึงควรจะรอจนพระนางเสด็จไปหาผลไม้ป่าเสียก่อนจึงค่อยเข้าไปทูลขอต่อพระเวสสันดรเพียงลำพัง ในวันนั้นพระนางมัทรีรู้สึกไม่สบายพระทัยเพราะในตอนกลางคืนพระนางทรงฝันร้ายว่ามีบุรุษร่างกายกำยำถือดาบมาตัดแขนซ้ายขวาของพระนางขาดออกจากกาย บุรุษนั้นควักดวงเนตรซ้ายขวาแล้วยังผาเอาดวงพระทัยของนางไปด้วย พระนางมัทรีทรงสังหรณ์ว่าจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นจึงทรงละลาละลังไม่อยากไปไกลจากอาสมแต่ครั้นจะไม่ไปก็จะไม่มีผลไม้มาให้พระเวสสันดรและพระโอรสธิดาเสวย พระนางจึงจูงโอรสธิดาไปฝากฝังกับพระเวสสันดรขอให้ทรงดูแลตรัสเรียกหาให้เล่นอยู่ใกล้ๆบรรณศาลาพร้อมกับเล่าความฝันให้พระเวสสันดรทรงทราบ พระเวสสันดรทรงหยั่งรู้ว่าจะมีผู้มาทูลขอพระโอรสธิดา แต่ครั้นจะบอกความตามตรงพระนางมัทรีก็คงจะทนไม่ได้ พระองค์เองนั้นตั้งพระทัยมั่นว่าจะบริจาคทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกประการในกายนอกกายแม้แต่ชีวิตและเลือดเนื้อของพระองค์เอง หากมีผู้มาทูลขอก็จะทรงบริจาคให้โดยมิทรงเสียดายหรือหวาดหวั่น พระเวสสันดรจึงตรัสกับพระนางมัทรีว่าจะดูแลพระโอรสธิดาให้ พระนางมัทรีจึงเสด็จไปหาผลไม้ในป่าแต่ลำพัง ครั้นชูชกเห็นได้เวลาแล้วจึงมุ่งมาที่อาสมได้พบพระกัณหาชาลีส่งเล่นกันอยู่ที่หน้าอาสมก็แกล้งขู่ให้ทั้งสองตกพระทัยเพื่อข่มขวัญไว้ก่อน แล้วชูชกก็เข้าไปเฝ้าพระเวสสันดร กล่าววาจากราบทูลด้วยโวหารอันอ้อมค้อมลดเลี้ยวชักแม่น้ำทั้งห้าเพื่อทูลขอพระโอรสธิดาไปเป็นข้าช่วงใช้ของตน พระเวสสันดรทรงมีพระทัยยินดีที่จะบริจาคบุตรเป็นทานอันหมายถึงว่าพระองค์เป็นผู้สละกิเลสความหวงแหนในทรัพย์สมบัติทั้งปวง แม้กระทั่งบุคคลอันเป็นที่รักก็สามารถสละเป็นทานเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นได้ แต่พระองค์ทรงผัดผ่อนต่อชูชกว่าขอให้พระนางมัทรีกลับมาจากป่าได้ร่ำลาโอรสธิดาเสียก่อนชูชกก็ไม่ยอมกลับทูลว่า หากพระนางกลับมาสัญชาตญาณแห่งมารดา ย่อมจะทำให้พระนางห่วงแหนห่วงใยพระโอรสธิดา ย่อมจะไม่ทรงให้พระโอรสธิดาจากพรากไปได้ หากพระองค์ทรงปรารถนาจะบำเพ็ญทานจริงก็โปรดยกให้หม่อมฉันเสียแต่บัดนี้เถิด พระเวสสันดรจนพระทัยจึงตรัสเรียกหาโอรสธิดาแต่พระกัณหาชาลีซึ่งแอบฟังความอยู่ใกล้ๆได้ทราบว่าพระบิดาจะยกตนให้แก่ชูชกก็ทรงหวาดกลัวจึงพากันไปหลบซ่อนโดยเดินถอยหลังลงสู่สระบัวเอาใบบัวบังเศียรไว้ ชูชกเห็นสองกุมารหายไปจึงทูลประชดประชันพระเวสสันดรว่าไม่เต็มพระทัยบริจาคจริงส่งให้สัญญาณสองกุมารหนีไปซ่อนตัวเสียที่อื่น พระเวสสันดรจึงทรงต้องออกตามหาพระชาลีกันหา ครั้นทอดพระเนตรเห็นรอยเท้าเดินขึ้นมาจากสระ จึงตรัสเรียกพระโอรสธิดาว่า ชาลีกันหา เจ้าจงขึ้นมาหาพ่อเถิด หากเจ้านิ่งเฉยอยู่ พราหมณ์เฒ่าก็จะเยาะเย้ยว่าพ่อนี้ไร้วาจาสัตย์ พ่อตั้งใจจะบำเพ็ญทานบารมี เพื่อสละกิเลสให้บรรลุพระโพธิญาณ จะได้เป็นที่พึ่งแก่สัตว์โลกทั้งหลายในภายภาคหน้า ให้พ้นจากทุกข์แห่งการเวียนว่ายตายเกิด เจ้าจงมาช่วยพ่อประกอบการบุญเพื่อบรรลุผล คือพระโพธิญาณนั้นเถิด พระโอรสธิดาได้ยินพระบิดาตรัสเรียก ก็รำลึกได้ถึงหน้าที่ของบุตรที่ดี ที่จะต้องเชื่อฟังบิดามารดา รำลึกได้ถึงความภาคเพียรของพระบิดาที่จะประกอบบารมีเพื่อความหลุดพ้นจากกิเลส ทั้งยังรำลึกถึงขัตติยมานะว่าทรงเป็นโอรสธิดากษัตริย์ ไม่สมควรจะหวาดกลัวต่อสิ่งใด จึงเสด็จขึ้นมาจากสระบัว พระบิดาก็จูงทั้งสองพระองค์มาทรงบริจาคเป็นทานแก่ชูชก ฝ่ายชูชก ครั้นได้ตัวพระชาลีกันหาเป็นศิษย์ขาดแล้ว ก็แสดงอำนาจฉุดลากเอาสองกุมารเข้าป่าไป เพื่อจะให้เกิดความยำเกรงตน พระเวสสันดรทรงสงสารพระโอรสธิดา แต่ก็ไม่อาจจะทำประการใดได้ เพราะทรงถือว่าได้บริจาคเป็นสิทธิ์ขาดแก่ชูชกไปแล้ว